สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับ Ford วดีโปรโมชั่นดีที่สุดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวดีก็จะพามาชมรถนะคะ เป็นรถตัวใหม่ล่าสุดของ Ford นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวให้ชมกันในส่วนของรุ่น Wildtrak คันนี้นะคะ เป็นรุ่น สี่คูณสี่ นะคะ เป็น Wildtrak Next Gen ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะสำหรับเจ้า Ford Next Gen คันนี้นะคะ มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปแล้วก็มีอะไรออปชันอะไรเข้ามาให้กับตัวรถบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาที่จะเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือจะเป็นไฟแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นไฟรูปตัว C นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Daylight รูปตัว C นะคะ แล้วไฟตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ก็คือจะปรับลำแสงให้นะคะ ถ้าสมมติว่าไฟคันนี้จะไปส่องรถคันหน้าก็คือเขาจะปรับลำแสงให้ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วย ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแผงรังผึ้งคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Ford ขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแผงรังผึ้งให้เป็นความสีสีเทานั่นเองค่ะ และในส่วนของโลโก้ Ford ตรงนี้นะคะ เขาก็ยังมีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของทางด้านล่างของเขานะคะ ตัวนี้เขายังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มาให้ สี่ จุดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ของเขานั่นเองค่ะ มีมาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ สำหรับสีนี้นะคะก็จะเป็นสีพิเศษนะคะที่ตัวนี้นะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าสนใจนะคะ ตัวนี้เป็นสีออกส้มๆเหลืองๆนะคะ ตัวนี้จะบวกเพิ่มไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของทางด้านข้างนะคะ ว่าด้านข้างของเขาเนี่ย ให้อะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของทางด้านข้างของเขานะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบ คิ้วล้อให้เป็นเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็ล้อของเขานะคะ ก็จะให้ล้อเป็นล้อขอบ สิบแปด มาค่ะ ขอบ สิบแปด นะคะ รัดด้วยยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ในส่วนของล้อลอยแบบนี้นะคะ เป็นยางขอบ สิบแปด มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่อง สองพัน Bi-Turbo นั่นเองค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างของเขานะคะ ก็จะเป็น มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะแล้วก็ด้านล่างของเขานะคะก็จะมีกล้องนะแล้วก็มีไฟแบบนี้ด้วยนะ ส่องมาให้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบ เวลามีรถด้านข้างนะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ให้ตรงนี้นะสำหรับรุ่นท็อปนั่นเองค่ะ ในส่วนของราวหลังคาของเขานะคะก็จะให้ราวหลังคามาเป็นสีแบบโครเมียมแบบนี้นะคะเป็นราวหลังคาที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้ ด้านท้ายของเขานะคะด้านท้ายของเขาก็จะมีเป็น roll bar นะคะ roll bar คันนี้จะเป็นแบบ sport bar แต่ว่าตรงนี้จะสังเกตว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นร่องเพื่อที่ให้จับสะดวกมากขึ้นนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานั่นเองค่ะ และในส่วนของ ด้านท้ายแล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นออกแบบมาในส่วนของเป็นคล้ายๆตัว E นะคะแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นตัว Side by Zone นะคะ อ่าแบบนี้เลยค่ะแล้วก็สัญลักษณ์ของเขานะคะก็จะเป็นตัวนี้ Wildtrak Sticker ของเขานะคะเห็นไหมไฟตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แบบนี้ค่ะ อ่าใช้ตัว J นะคะแล้วก็ตัว Wildtrak สัญลักษณ์ Wildtrak นะคะของเขาก็จะเปลี่ยนนะคะจากสติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์แบบอะคริลิกนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาในส่วนของ กล้องมองหลังมาด้วยนะคะแล้วก็สังเกตที่เปลี่ยนไปเนาะตัวเปิดปิดของเขาเนี่ยเป็นเป็นสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ตัวเบรกมาอยู่ตรงนี้นะคะตอนแรกก็คือเบรกมันจะอยู่ตรงนู้นเนาะสัญลักษณ์ไฟเบรกแล้วตรงนี้ก็คือให้ไฟเบรกมาอยู่ที่ฝากระบะท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีตัวช่วยผ่อนแรงด้วยนะคะในส่วนของอ่า Wildtrak นะ ก็คืออย่างวดีเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะก็เปิดปิดง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะคะมาให้สี่จุด แบบนี้เลยค่ะ แล้วด้านข้างนะคะที่พิเศษตรงนี้นะเขาก็ยังจะให้ที่เหยียบขึ้นไปแบบนี้ด้วย เป็นช่องแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะ แบบนี้ ก็ขึ้นง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ด้านหลังฝาท้ายแล้วก็ด้านท้ายกระบะของเขานะคะก็จะมีในส่วนของช่องเสียบนะคะเป็นช่อง ต่างๆนะแบบนี้ค่ะ นี่ ถ้าสมมุติว่าในกรณีของลูกค้าที่เป็นแบบช่างหรือเป็นอะไรนะคะก็สามารถเสียบใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะในส่วนของไฟกำลังที่ไม่เยอะมากนะคะอุปกรณ์อ่าแล้วตรงนี้ก็คือปิดง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็นอะคริลิกทั้งหมดนะคะในส่วนของสี่คูณสี่ไม่ว่าจะเป็น Wildtrak ก็ออกแนวสปอร์ตค่ะแล้วก็ สวยมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนทางด้านในของเขานะคะ ว่า เป็นยังไงกันบ้างมาชมกัน อ่ะด้านข้างของเขานะคะ ในส่วนของเบาะนะเบาะก่อนเลยเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบเอ่อแล้วก็เดินด้ายสีส้มนะคะ ยังคงกลักยังคงเอกลักษณ์นะคะ เป็นสีส้มนะคะ แล้วเบาะของเขาตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย เขาให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ อ่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จอเขานะคะ สังเกตจอจะเด่นมากๆและใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นจอแบบนี้เลยค่ะ สิบสอง นิ้วด้วยกันค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องของแอร์นะคะ เขาก็จะเป็นช่องแบบนี้ออกแบบมาสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของช่องแอร์ แล้วก็ไฟของเขานะคะ เอ้ยไม่ใช่ แอร์ของเขานะคะ ก็จะปรับเป็น แบบนี้นะคะ ดิจิตอลจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ ช่องแอร์ นี้นะคะ แล้วก็ปรับได้ซ้ายขวาเป็น dual เหมือนกันนะคะ ในส่วนของเกียร์ ตัวนี้ก็จะมาเป็นเกียร์แบบ สิบ speed เหมือนเดิมนะคะ เป็นเกียร์แบบ สิบ speed เหมือนเดิม เราสามารถเล่นเป็นเกียร์โหมดสปอร์ตได้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น โฟร์ wheel นะคะ การปรับ โฟร์ wheel เราจะปรับเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่องชาร์จแบตด้วยนะคะ ที่สามารถชาร์จแบตได้ในตัวรถนะคะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวพอดีนั่งขึ้นไปนั่งก่อน อ่า นี่ในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าเหรอ อ่า แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระอีกช่องหนึ่งนะคะ ออกแบบมาได้ สวยและดูหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขาตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนัง แล้วก็พวงมาลัยของเขาจะหุ้มหนังทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อ Cruise Control จะย้ายมาอยู่ในส่วนของทางด้านซ้าย Cruise Control จะย้ายมาอยู่ในส่วนของทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับหน้าจอ ดูหน้าจอของเขาตรงนี้ก็ปรับใหม่นะคะ เป็นแบบว่าให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลย อ่าเราก็จะบอกเห็นไหมว่าประตูไหนเปิดอยู่บ้างนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า อ่าเดี๋ยวลองดับเครื่องนะ อ่า เห็นไหมอันนี้การดับเครื่องนะคะ แล้วก็ เอ่อเปิดปิดดับเครื่องนะคะ ก็จะใช้เป็นปุ่มอ่า push start แบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ติดเครื่องแล้ว เป็นยังไงคะ หรูหรามากๆ ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีระบบการออกนอกเลน ขับขี่ตามรถกระตับขับขี่ตามรถคันหน้าได้นะคะ เป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะคะ คันหน้าขับ ความเร็วเท่าไหร่เราก็จะขับตามของเขาเท่านั้น หรือว่าคันหน้าหยุดเราก็จะหยุด คันหน้าออกตัวเราก็จะออกตัวนะคะ ความพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ เนี่ยการการออกนอกเลน การลื่นไถลตรงนี้มีมาให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อีกนิดนึงยังจะเป็นช่องเสียบพวก ยู เอส บี อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ความพิเศษของจอใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นของ Wildtrak สี่คูณสี่ ใหม่นะคะ กว้างขวางมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของทางด้านหลัง อ่า ด้านหลังของเขานะคะ ก็กว้างขวางมากๆ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้แอร์นะคะ เราก็สามารถเสียบชาร์จแบตตรงนี้ได้เป็น ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบแบตหรือว่าใครที่จะใช้ในส่วนของโน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ สามารถเสียบได้นะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ นี่เป็นที่ใส่ วางแก้วนะคะ เป็นที่วางแก้วได้ด้วยเลย แล้วก็เท้าแขนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ความพิเศษในการเปิดเมื่อกี้เห็นตรงนี้ การเปิดปิดประตูของเขานะคะ เราใช้ตรงนี้นะ อ่าเปิดปิดประตูนะคะ ก็เปิดตรงนี้ นะเราจะไม่ต้องดึงแบบอย่างนี้ละ เราก็คือล้วงมือไปแบบนี้ แล้วก็เปิดปิดได้เลยนะคะ ไอ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Wildtrak Next Gen นะคะ หรือ Ford Next Gen ของเราปี สองพันยี่สิบสอง พิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยหรูนะคะ ดูแพงมากๆสำหรับให้มาเต็มที่นะคะสำหรับออปชั่นต่างๆนะคะ และในราคาที่ประหยัดนะคะ แล้วก็ กับเครื่องยนต์แรงๆแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็สามารถทักเข้ามาถามวดีได้นะคะ ที่เพจ Ford วดีโปรโมชั่นดีที่สุดค่ะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะ หรือว่าฝากช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง Ford นะคะวดี Channel นะคะ เป็นช่องทาง YouTube นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจในส่วนของรถ gen ใหม่หรือว่าเป็น Next Gen แบบนี้นะคะ ตอนนี้เปิดให้รับจองแล้ว เริ่มทยอยส่งมอบรถกันแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็รีบจองกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เริ่มทำสัญญานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มส่งมอบรถให้กับลูกค้ากันแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ อยากจะขับก่อนใคร หรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ ก็ทักเข้ามาหาวดีได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ